สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มึงรางวัลที่1 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ พี่น้อง เบิ่ง 506404 เบิ่งลอตเตอรี่ของหนูนิด 102404 ค่ะ พี่น้อง ข้างล่างออก 40 เป็นหยังคือจังเป็นจังสี่ค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย เหลือใจค่ะ อย่างนั้นคันว่านี่กะ ข้างล่างคือบ่ออกเป็น 04 คันสิบ่ให้ข่อยถืกอะ ข้างล่างคือบ่ออกเป็น 04 คือมาออกเป็น 40 เฮ็ดหยังเนาะ โอ้ย เหลือใจเด้เนาะ โอ้ย ซื้อบ่ถืกค่ะ ซื้อมาหลายงวดแล้วค่ะ บ่ถืกจักเทื่อ บ่ได้ทุนคืนจักเทื่อ บัดนี้มาออกจังซี่มึงเนี่ย 40 ของหนูนิด 04 ค่ะ รางวัลที่ 1 506404 ของหนูนิด 102404 เหลือใจค่ะ บอกตามตรงว่าเหลือใจแฮงหลาย โอ้ย สิเป็นลม